ขนมไม่มีน้ำตาล ปลอดภัยจริงหรือ จริงๆแล้ว สารให้ความหวานแทนน้ำตาลมันคือทางเลือกหรือกับดักกันแน่ เมื่อคุณไม่ได้ใส่น้ำตาลจริงๆแล้ว ผู้ผลิตขนมจะต้องใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เพื่อทำให้รสชาติน่ากินเหมือนเดิม โดยเฉพาะกลุ่ม non-nutritive sweetener ซึ่งมีความหวานแต่ไม่มีแคลอรี่ สารให้ความหวานเทียบกับน้ำตาลที่น่ากังวลอย่างเช่นซูคราโลส หกร้อย อาจจะเปลี่ยนไมโครไบโอในลำไส้ แอสปาร์แตม สองร้อย มีรายงานว่าผลข้างเคียงทางสมองในบางกลุ่ม หรือแอสคูเฟม เค สองร้อย เท่ากับถูกตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยระยะยาว หรือซาคาชีน สามร้อยถึงสี่ร้อย เท่านั้นที่มีรายงานเชื่อมโยงกับมะเร็งในสัตว์ทดลองครับ จากนั้นมีงานวิจัยหลายๆฉบับพบว่าสารให้ความหวานบางชนิดอาจจะทำให้จุลินทรีย์ลำไส้เสียสมดุล ส่งผลให้ร่างกายมีแนวโน้มดื้อต่ออินซูลิน เป็นต้นเหตุของโรคเบาหวาน บางชนิดกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหาร อยากกินของหวานเพิ่มขึ้น ผลทางชีววิทยากับดักความรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันปลอดภัย หนึ่งในปัญหาหลักไม่ใช่แค่ตัวสารนะ แต่เป็นพฤติกรรมหลังกิน เราคิดว่าขนมเนี้ยไม่มีน้ำตาล เราก็จะมีแนวโน้มที่กินเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะรู้สึกว่าไม่อ้วน กินเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วพลังงานอาจจะพุ่งพรวด หรือเกิดผลข้างเคียงสะสมโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าคุณอยากหวานแต่ปลอดภัย ฟังดีๆนะ หนึ่ง ต้องเลือกอย่างนี้ หนึ่งคือสเตเวีย หญ้าหวาน สกัดจากใบพืชธรรมชาติ ไม่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด ปลอดภัยแม้ในผู้ป่วยเบาหวาน มีงานวิจัยรองรับจาก ดับเบิลยู เอช โอ และ เอฟ ดี เอ สอง Monk Fruit หรือหล่อฮั่งกล้วย สารให้ความหวานที่ชื่อว่ามากูไซด์จากผลไม้ หวานกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เท่า แต่ไม่มีแคลอรี่ และไม่มีผลข้างเคียงนะครับ เหมาะสำหรับการใส่เครื่องดื่มและของหวาน สาม ไอโทรัล อันนี้เป็นน้ำตาลจากแอลกอฮอล์ พบในผลไม้บางชนิด แคลอรี่ต่ำมาก ไม่ทำให้ฟันผุ ไม่ส่งผลต่อน้ำตาลในเลือด แต่อาจจะส่งผลทำให้ท้องอืดถ้าคุณกินมากเกินไปนะ ฉะนั้นคำแนะนำ คุณต้องเลือกสารที่ไม่มีน้ำตาล ที่ไม่ได้ยึดจากใบอนุญาตว่าคุณกินได้ไม่อั้นนะ สิ่งสำคัญ กินแต่พอดีนะ ฟังเสียงร่างกายตัวเอง และมองภาพรวมโภชนาการทั้งวันด้วยนะครับ สรุป เราควรที่จะไม่เลือกจาก sweetener ที่มีงานวิจัยรับรองเราควรจะเลือก sweetener ที่มีงานวิจัยรับรองอย่างเช่นสเตเวีย monk fruit เพราะว่าอันเนี้ย sugar free จริงๆ แล้วก็ต้องระวังระวังการที่คุณกินแบบไม่อ่านฉลากก่อนซื้อนะ ควรเช็คส่วนประกอบก่อนกิน กินแต่พอดี ชีวิตคุณจะปลอดภัยนะครับ